สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้ไม่รู้จะรีวิวอะไรให้ดูครับเนี่ย ก็เลยจะมาให้ดูแมคโครนะครับ โดยรวมนะครับว่า มีกี่คันนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยู่นะครับ ส่วนมากโคมาสุจะเยอะนะครับ ส่วนมากโคมาสุจะเยอะเนี่ยครับช่วงนี้ก็เงียบเหงา ลูกค้าบางๆนะครับ กูเบมีแคทมีนะครับโคมาสุซานี่ฮิตาชินะครับ ท่านไหนหาอยู่นะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ มาร์คไฟก็มีนะครับดูครับหนึ่งคันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30น่าจะประมาณ40คันนะครับ40คันนะครับใครหาอยู่นะครับคันนี้ก็ MO นะครับคันนี้ MO คันนี้ที่ว่ามาจากไอ้ร้านวัสดุก่อสร้างแกขายให้นะครับคันนี้ 1,350,000 บาทนะครับ MO จอเรืองกล้องหลังนะครับ 10,000 ชั่วโมงนะครับดูแห้งๆเลยแห้งๆนะครับ ราคา1,350,000 บาทนะครับคันนี้สภาพสวยๆอยู่บนกองดินนะครับใครหาไว้ใช้งานนะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรให้ดูครับก็เลยถ่ายเล่นๆไปเผื่อท่านไหนหารถไว้ใช้งานยังไม่มีนะครับเผื่อเลื่อนเจอคลิปนี้นะครับเนี่ยครับเฟรมสวยๆเลยนะครับเนี่ยเฟรมสวยๆเลยโซ่หนาๆนะครับโซ่หนาๆตึ๊บโซ่หนาบูทเต็มนะครับ สภาพสวยงามนะครับ สภาพสวยงาม ใครหาไว้ใช้งานนะครับเนี่ย1,350,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีนะครับดาวสัก 250,000ครับจัด 1,100,000นะครับนี่ครับฮิตาชิก็มีนะครับฮิตาชิใครหาอยู่นะครับฮิตาชินี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูโซนนี้ก่อนนะครับเนี่ยแคท DGC นะครับคันนี้ 1,150,000 บาทนะครับเนี่ยคุมาสุก็ประมาณคุมาสุคันนี้ตัวนี้ ตัวนี้200รุ่น8น่าจะอยู่ประมาณ1,100,000 1,100,000นะครับ ประมาณนี้แหละ ดาว 100,000 บาทได้ครับจะไฟแนนซ์1 ล้านบาทได้นะครับ ซานี่ 980,000นะครับ คันนี้แท็กเตอร์ 260,000 บาทนะครับ นี่ครับ ให้ดู หลายๆคันนะครับเนี่ย มาร์คไฟนะครับใครหามาร์คไฟอยู่นะครับคันนี้ โซ่ใหม่นะครับโซ่ใหม่ช่วงล่างเต็มนะครับ มาร์คไฟคันนี้ก็ 600,000 บาทนะครับ 600,000 บาทเนี่ย ให้ดูนะครับ ดูฟิล์มนี่โซ่ใหม่นะครับโซ่ใหม่ sprocket ใหม่สองข้างเลย โซ่ใหม่ sprocket ใหม่นะครับ ใบแท็กหนาๆเลยดูดิ เนี่ยครับมาร์คไฟใครหาอยู่ก็ โทรสอบถามได้เลยครับเบอร์โทร 0623388688 นะครับ คันนี้ D2 Cat 320 D2 นะครับ คันนี้1,280,000 บาทนะครับ คุมาสุคันนี้ก็ขายแล้วนะครับรอส่งลูกค้านะครับ คันนี้ซื้อสดไปนะครับ200รุ่น7นะครับ200รุ่น7เนี่ย ลงทำสีนะครับ ก็ยังพอมีนะครับ ฮิตาชิ ZX 200-1นะครับ เนี่ย คันนี้แคท นะครับ312 D2 นะครับคันนี้ 1,150,000 บาทนะครับคันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ คันนี้ 1,150,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละคันนะครับ คันนี้ 1,100,000นะครับคุมาสุคันนี้ 1,100,000จัดไฟแนนซ์ได้1 ล้านนะครับดาว 100,000 บาทได้นะครับคุมาสุนะครับ คันนี้ 1,250,000เฮ้ย คันนี้ 1,200,000นะครับดาว 200,000 บาทจัด1 ล้าน บาทได้นะครับ คันนี้ก็ 1,100,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ 100,000 บาทได้นะครับไอ้ ดาว 100,000 บาทได้ จัดไฟแนนซ์1 ล้านนะครับ คันนี้เหมือนกันครับ 1,100,000จัดไฟแนนซ์1 ล้านนะครับ เนี่ยครับ MO คันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 1.2 ล้านหรือเปล่าน่าจะใช่ นะครับ โกเบนะครับ โกเบคันนี้ น่าจะอยู่ 1.2 ล้านคันนี้ 1.2 ล้าน ฮิตาชิคันนี้ก็ติดมัดจำนะครับติดมัดจำอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคันนี้นะครับ คันนี้1,150,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์1 ล้านดาวน์150,000 บาทนะครับ200รุ่น8นะครับ คันนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ครับ200รุ่น8ซุปเปอร์หมดเลยนะครับซุปเปอร์หมดทุกคันเลย ซูเปอร์ XM หมดแล้วนะครับซูเปอร์ XM หมด แล้วก็ซูเปอร์ X ก็หมดนะครับ เหลือแต่200รุ่น8ซูเปอร์นะครับ เนี่ย โกเบ200รุ่น8ซูเปอร์นะครับ ใครหาไว้ใช้อยู่ก็ โทรสอบถามได้เลยครับ ราคา ย่อมเยาครับ1,150,000 บาทนะครับ200รุ่น8ซูเปอร์ เนี่ยครับ คุมาสุ ฮิตาชิ นะครับ คันนี้ก็ ฮิตาชิคันนี้ก็750,000ครับ135-1นะครับ หนึ่ง หนึ่งละ ไอ750,000เนี่ยครับ คันนี้เดี๋ยวจะรีวิวตอนเย็น เดี๋ยวคันนี้จะรีวิวตอนเย็น คันนี้ก็ DGC คันนี้ก็ น่าจะ1,150,000 บาทนะครับ แคท320 DGC นะครับ คันนี้1,350,000 บาท คันนี้ก็1,350,000 บาท คันนี้ก็1,350,000 บาท130นะครับ คุมาสุ130นะครับ นี่ ใครหารุ่นไหนอยู่ ใครสนใจก็มาโทรสอบถามได้เลยครับ หรือว่า ใครชอบรุ่นไหนนะครับ แลกเปลี่ยนตี turn อยากขายก็ลองโทรสอบถามดูครับ อยากขาย อยากเอามา turn เอารถใหม่เนาะอยาก มีรถเก่าแต่อยาก turn รถใหม่ก็ลองโทรสอบถามดูครับว่ารถรุ่นไหน ราคาไหนครับ ประมาณไหน ถูกใจเราก็ turn กันได้ครับ ถ้าถูกใจราคาที่เราประเมินไปนะครับ ก็ turn กันได้เลยนะครับ แล้วก็ ใครมาลองรถได้เต็มที่ครับ ลองได้ทุกคัน ถูกใจคันไหนลองได้เลยครับ ถูกใจ ไม่มีคำว่าแพงครับ เนี่ยครับ ก็ ลองได้เต็มที่ครับ ผมว่า 40-50 คันเนี่ย ถ้าคุณมาบ้านนี้ต้องมีคันใดคันหนึ่งที่คุณถูกใจแหละครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ไปบ้านอื่นได้เลยครับ แล้วก็หรือซื้อใหม่ไปเลยครับ เนี่ยครับ หรือใครมาลองไม่ถูกใจไม่ว่ากันครับ ขอแค่แวะมาลองนะครับ ขอแค่แวะมาลองนะครับ เนี่ยครับ ประมาณเพราะว่าเรามาบ้านเดียวมันต้องมีให้ลองเยอะนะครับ ถึงจะ ถึงเราถึงจะมีตัวเลือกเยอะนะครับ เนี่ย ไม่ถูกใจไม่ว่ากันครับ ไม่ว่ากันไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ขอแค่แวะมาดูนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ เนี่ยครับ200รุ่น7ก็อยู่นะครับ ใครหาอยู่นะครับ ก็โทรสอบถามได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับให้ลูกค้านะครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับให้ลูกค้านะครับ มาดูได้เลยนะครับ รถเล็กรถใหญ่ มีนะครับ อยากขายอยากแลกเปลี่ยนที่เทิร์นนะครับ ถ้าเราซื้อได้เราซื้อนะครับ นี่ครับ ถ้าเราซื้อได้เราทำกำไรไปต่อได้เราซื้อนะครับ นี่ครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับนี่ครับ อยู่นู่น200รุ่น7อยู่นู่นนะครับ อยู่นู่นนะครับ130ก็130ตอนนี้ มีอยู่ 4คันนะครับ ที่ยังโสดอยู่นะครับ มีอยู่4คันที่ยังโสดคันนี้ก็มาใหม่ เนี่ย คันนี้ใหม่นะครับ เนี่ยโซ่ใหม่เลยฟิล์ม ดูฟิล์ม หนาๆสวยๆเลยนะครับ เนี่ย ฟิล์มสวยๆเลย ใครหาไว้ใช้งานก็โทรสอบถามได้เลยครับ เบอร์โทร 0623388688 นะครับ รถตั้งอยู่ราชบุรีอำเภอบางแพครับ ใครสนใจก็ ลองมาดูมาชมนะครับ ใครไม่อยากใช้คนค้ำก็ดาวครึ่งหนึ่งของตัวรถครับ เนี่ยครับ หรือ เรามีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ท่านไม่ต้องเสียค่าเทรลเลอร์นะครับ 2-3 หมื่น 20,000 หมื่นกว่าบาท 20,000นะครับ เดี๋ยวเราจัดส่งให้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บงาน อยากให้เราเก็บตรงไหนเพิ่ม อยากให้เราทำตรงไหนเพิ่มบอกได้เลย เดี๋ยวเราไม่เกินความสามารถเราเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ เนี่ยครับ สายตรงสายแตกรั่วซึมนะครับ บอกได้เลยนะครับ อยากให้ทำตรงไหนเพิ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนาย แม็คโคซิ่งนะครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ